สามสองหนึ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับแนะนำตัวก่อนเลยว่าวันนี้ยังไงอะไรยังไงบ้างกับแฟน
ครับ
ครับ
งั้นเราแนะนำตัวกันดีกว่า
ๆอืม
ครับผม
อ่า
ครับ ครับ สวัสดีครับผมหลงลีนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมอาร์มครับ
สวัสดีครับผมพักครับ
สวัสดีครับผมม่อนครับ
สวัสดีครับผมท้อปครับ
สวัสดีครับผมคริสม่อนครับ
เอ้
เฮ้ย
ยครับ สำหรับวันนี้ครับ Freshy Night First
Screening
Screening เป็นยังไงบ้างคะกับการเตรียมตัวครั้งนี้
ครับผม
ก็ด้วยที่มันเป็นการเปิดตัว อี พี แรกเนาะใช่ครับ
ครับผม
พวกเราก็ก็ตื่นเต้นแล้วเพราะว่ามันคือ
มาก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 
อี พีแรกที่เราจะได้เห็นสิ่งที่เราทำลงไป
ต้องบอกว่า
ครับผม
ทำลงไป
สิ่งที่เราทำลงไป
ทำลงไป
แล้วไม่ได้เห็นแค่พวกเราด้วย
ครับ
เออ
เห็นพร้อมกันทั่วโลก
ใช่ ทั่วโลก
โอ้โห
เออ
ครับผม
คือเราไม่มีใครได้เห็น spoil จากผู้กำกับจากผู้จัดเลยสักคน
มีมาบ้างแล้วล่ะครับมันเลยทำให้เราตื่นเต้นมากแล้วครับผม
มีมีบ้างเล็กน้อยครับ
ใช่
เออ
ครับ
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 สำหรับ อี พี ศูนย์ที่ปล่อยมาที่มันจะมีฉากบางฉากที่เห็นมาแล้วอะไรเงี้ยกับสิ่งที่จะได้เห็นใน
ครับผม
อี พี หนึ่งมันจะแตกต่างกันยังไงบ้าง
โอ้แตกแตก
โห
แตกต่างมาก
แตกเยอะเลย
แตกแตกแตกเยอะเลย
แตกต่างครับใช่
นะครับผม
แตกต่างเยอะเยอะๆเลยฮะ
เออ ยังไงบ้างคะเรื่องของเนื้อเรื่องไหมหรือยังไง
ด้วยเอ่อ ใน อี พี ศูนย์เป็นแค่เบื้องหลังครับผมก็ยังไม่มีการแบบว่าใช้มุมกล้องที่
ครับ
โฟกัสเฉพาะกลุ่มเราว่าเราสื่อสารอะไรกันบ้างอย่างเงี้ยครับก็พอมันมีอะไรที่แบบมันเป็นจุดโฟกัสเราอ่ะก็ทำให้ทุกคนอาจจะเห็นว่าเรารู้สึกอะไรพูดอะไรไปบ้าง
ครับผม
ใช่
แล้ว
ครับ
อืม
ก็ได้เห็นมุมเรือนร่างต่างๆของ
เออเดินร่างด้วยอะไร
แต่ละคนนะ
ครับผม
เรียกได้ว่าเห็นเห็นเป็น
แต่ละคน
story ของแต่ละคู่ครับผมอ่าว่าแบบ
<laughs> ประมาณนั้นดีกว่า
เรื่องราวของแต่ละคนเนี่ยมันจะเป็นยังไง เพราะว่า อี พี ศูนย์ที่มองเห็นลงไปเนี่ยมันไม่ได้เล่าเรื่องราวขนาดนั้น
ใช่ครับ
แต่อี
ครับ
พี หนึ่งที่ทุกคนจะได้ดูวันนี้ครับผมมันจะเริ่มเรื่องราวจุดเริ่มต้น
เออ
ของความรักของในแต่ละคู่ครับผมใช่ครับ
ครับ
ครับ
ซึ่ง อี พี ศูนย์บอกอะไรไม่ได้เลยเนาะ
ไม่ได้เลยครับไม่ได้เลยครับผม
ไม่ได้ครับ
เป็นการเกริ่นนำ
พี่
เป็นการ
เฉยๆอ่าดีกว่าครับผม
ว่าอย่างนั้นไปดีกว่าครับผม
กับ อี พี หนึ่งค่ะของแต่ละคู่เองจะได้เห็นอะไรบ้างลองเล่าให้ฟังได้ไหมคะ
อ่ะ
อืม
อ่าเขาเปิดก่อน
ครับ
เออ
ครับผม
ได้เลยครับ
ผมได้ครับได้ปูด
ก็จะได้เห็น
ได้
character ที่ชัดเจนของนายและไมค์
อ่
ครับผม
ชัดมากมากๆ
า
แล้วก็จะได้เห็น
ครับ
ปมตั้งแต่แรกๆแบบเป็นการเกริ่นว่า
อืม
เอ๊ะสองคนนี้มันต้องมีอะไรแน่
มันยังไงนะ
ๆ เลย
มันยังไงนะ
ครับ
ครับผม
มันยังไงนะ
ครับ
ที่แบบชัดๆเลยครับ
มันต้องแบบต้องต้องกลับไปคิดอะครับว่าแบบเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถึงมีเรื่องราวแบบนี้ขึ้นมาในปัจจุบัน
เออ
ใช่ครับผม
ครับผม
ครับ
อันนี้สำหรับคู่แรกเนาะอ่ะคู่ต่อไปล่ะคะยังไงบ้าง
ครับ
ก็สำหรับคู่ผมครับแน่นอนครับ อี พี นี้ก็น่าจะได้ รับรู้เกี่ยวกับเส้นทางของเรื่องราวของเราฮะว่าเราเจอกันได้ยังไง
เออ
อืม
เออ
ทำไมเราถึงรู้จักกันแล้ว
ครับผม
ครับ
อะไรเป็นสิ่งที่ทำให้จุดเริ่มต้นของพวกเราแน่นอนครับทุกคนทราบอยู่แล้วว่ามันคือ One Night Stand
อืม
แต่ว่ามันจะโผล่ให้เห็นแค่ไหนเรื่องราวจะ
อ่า
อืม
เป็นยังไงติดตามได้ครับผม
โผล่ให้
ครับผม
อีพีหนึ่ง
เห็นแค่ไหนด้วยใช่ไหมแปลว่ามัน
ใช่
โผล่
โผล่มาเห็นแน่
รับประกันอย่างนี้เลยฮะ
ไม่ไม่ ไม่ถึงโผล่อะไรแบบเฮ้ยร่าง
ๆอืม
อะไรนะ
ซีนซีนที่แบบความสัมพันธ์
เรื่องราวใช่ไหมฮะ
เรื่องราว
อ๋อเรื่องราวของซีนนั้น
ครับผมใช่
ไม่ใช่ซีนแต่ที่เราคิด
อ๋อ โอเคครับผม
อ๋อคิดได้
ๆมันก็อ่ะ
คิดได้ครับ
ครับผม
ไม่แปลกที่จะคิดได้นะ
คิดคิด อื
อาจจะมีมาแบบว่าแบมๆเนาะ
ไม่วอกนะ
เออไม่แวบดิ
ไม่แบบ
ก็ไม่วอกนะอย่าง
เออ
ครับผม
นี้เลยผมบอกให้คู่นี้อย่างนี้เลยฮะอื้อหือ
อย่างอย่างนี้เลยเหรอ อืมโอเค
หมายถึงเล่นดี
อ่า
อ่า
ไม่อ่าครับ
ครับผม
ใช่ขอบคุณครับผม
อ่าดีกว่า
โอเคเอาละมาคู่น้องเล็กอย่ายอมยังไงบ้างคะ
ครับผม
ครับผม
ครับ เป็นเรื่องราวของเพื่อนก็คือจุดเริ่มต้นของเราก็สตาร์ทมาจากการเป็นเพื่อนก่อนฮะ
ครับ
อืม
ครับ
มันจะค่อยๆไปครับจาก
อืม
อย่างสองคู่ก่อนหน้านี้ก็คือเขาจะชัดเจน
ครับ
เออ
แต่คู่ของผมก็ยังยังไม่ชัดเจนขนาดนั้น
อืม อ่
ครับ
อืม
ในอี
า
พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่เปิดตัวของพวกเราสามคน
ใช่ครับ
เออ
ครับ ไม่แค่สองคน
อืม
เพราะว่าเรามาเป็นเพื่อน
อืม
นะ
อ่
เอ
ใช่
้
าอีก
ย
มาแบบเป็นแก๊งนะฮะ
คนหนึ่งอยู่ในนี้ไหมคะ
เอ๊ะอยู่หรือเปล่านะ
มาเป็นแก๊ง นี่ครับเป็นเป็นแก๊งเพื่อนผมเองใช่
เออเหรอ อ่าแปลว่าเราจะได้เห็นความสัมพันธ์ของทุกๆคู่เลย
ครับ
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 พูดถึงแต่ละบทบทบาทที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะในฐานะนักแสดงเองที่แสดงไปละรู้สึกตื่นเต้นกังวลใจอะไรยังไงบ้างคะพี่หลง
ใช่ครับ
อืม
ก็มันมันตื่นเต้นซะมากกว่าครับผมก็รู้สึกว่าสิ่งที่เรา ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นการแบบเหมือนประสบการณ์ใหม่ของเรา
ครับ
ครับ
เออ
ซึ่งพอเราได้ดูไปแล้วมันต้องมีความโลภในตัวเราแบบเฮ้ยถ้าเรากลับไปเล่นอีกเราจะเล่นให้อีกแบบนึงให้มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันกลัวตัวเองตอนนี้ครับแต่ว่า
อ่า อืมอืมอืม ครับ
อืม
ณตอนนั้นผมก็มั่นใจว่าสิ่งที่ผมทำลงไปเนี่ยมันดีที่สุดแล้วในณตอนนั้นมากๆครับผม
อืมตั้งใจครับ
อืม
แล้วผมก็รู้สึกว่าไม่เสียดาย
ไม่เสียดายเลย
ไม่ว่าจะออกมาเป็นยังไงก็ตามครับ
แต่ก็คาดหวังเนาะว่าแฟนๆจะชอบ
ก็คาดหวังครับ
ครับผม
อืมพี่อาร์มนะครับเป็นไงบ้าง
ครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นตลอดนะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วล่ะเราได้แสดงไปมันคนละบทบาทกันวันนี้ในวันนี้เรากลับมาดูอย่างเงี้ยก็เรากลับมาย้อนดูตัวเองเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันมันตื่นเต้นนะแบบเรากลายเป็นผู้ชมแล้ว
เออ
หลังจากที่เราทำการแสดงเสร็จไปเรากลับมาเป็นผู้ชมแล้วนะ
อืมอืม
แล้วก็มีความคาดหวังว่าแบบอยากให้แฟนๆชื่นชอบเพราะพวกเราก็ตั้งใจทำแล้วก็ทำให้เต็มที่อะครับใช่
อืม
ก็เลยอยากจะแบบ ก็อึ๊บอะก็แบบ
เอ้ยคาดหวังเนาะอืม
คือ ใช่มาเลยมาเลยอยากอยากมีความคาดหวัง
อืมแต่คิดว่าไม่ผิดหวังแน่ๆ
ในใน ครับผมต้องไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ครับผม
เออมาพี่พักคะ
ครับ
อ่ะก็สำหรับหมอกันนะครับรับบทเป็นหมอกันก็จริงๆก็จริงๆอยากให้ทุกคนเอ่อเล่นเทรนด์นะครับแล้วเราก็อยากเห็นทุกๆการ support นะครับทุกๆคอมเมนต์เลยครับเกี่ยวกับเนื้อเรื่องทั้งหมดเลยว่าทุกคนรู้สึกยังไงชอบซีนไหน best scene ของคุณคืออะไร
อืม
คือผมเข้าไปอ่านไม่ว่าจะเป็นในแง่ลบหรือแง่บวกครับสิ่งที่มันตอบผมคือผมเอามาพัฒนาตัวเอง
อืม
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นยังไงเราทำเต็มที่แล้วครับอย่างที่น้องๆบอกคือเราเต็มร้อยไปแล้วนะครับทุกอย่างก็ฝากแฟนๆทุกคนด้วยนะครับฝากเอ็นดูพวกเราด้วยนะครับแล้วก็ฝากเปิดใจให้กับ
ครับ ครับ
Doctor's Mine หมอน่ารักคนนี้เป็นของผมแค่นี้พวกเราก็ happy แล้วมี
ชื่นใจแล้ว
happy แล้วครับ
ความสุขแล้วฮะ
ครับผม
อย่าง
ครับ
ชื่นใจ
feedback มันสำคัญยังไงเพราะว่าบางทีพี่พักบอกว่าลบก็อ่านนำมาปฏิมามาปรับตัวเลย
คือจริงๆผมบอกเลยว่าเอ่อมันสำคัญมากๆสำหรับนักแสดงครับเพราะว่าเราไม่เคยได้ยินในการคำชมจากที่อื่นเลยนอกจาก เสียงเสียงแฟนๆเนี่ยแหละครับเสียงคนดูทุกคนจะเป็นเสียงหนึ่งที่ทำให้เราพัฒนาตัวเองครับคือแน่นอนว่ามันไม่ใช่เสียงเดียวครับมันมีหลายเสียงแล้ว
แฟนๆของเรา
ในแต่ละเสียงมันมีความแตกต่างครับ ซึ่งความแตกต่างนั้นมันจะทำให้ตัวผมและทุกๆ คนได้พัฒนาขึ้นมาอีก ไม่ใช่แค่พวกเราครับ แต่ว่าเป็นทีมทุกทีมนะครับที่ตั้งใจฟันฝ่าแบบทุก ๆ อย่างเลยครับ ผมคิดว่ามันจะเป็นกำลังใจมาก ๆ อย่างหนึ่งของพวกเราครับ
พี่มอนล่ะคะ
ตื่นเต้นมากครับ แล้วก็รู้สึกยินดีด้วยที่แบบว่าวันนี้พวกเราก็จะได้ดู อี พี หนึ่งกันแล้ว
ครับ
แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆครับ เพราะว่าน้องๆ พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคนเลยที่แบบว่าอยู่ในการแสดงแล้วก็ทีมงานเบื้องหลังแล้วก็เบื้องหน้าทำงานกันเต็มที่มากๆครับ ผมก็รู้สึกคาดหวังแล้วก็อยากให้คนดูทุกคนที่ได้ดูรู้สึก enjoy แล้วก็สนุกไปกับในเรื่องนี้ครับ
ครับ
มันยากลำบากแค่ไหนคะกับบทเราความฟันฝ่ากว่าจะมาถึงตรงนี้
คือถ้าเป็นบทผมหรือว่าคือมันผมว่ามันยากทุกบทแหละครับ ทุกตัวละครมีความลึกของมัน สิ่งที่ยากผมว่าอาจจะเป็นเรื่องอากาศก็ได้ เพราะว่าที่เราไปถ่ายทำมามันมีเรื่องของฟ้าฝนที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอย่างเงี้ยครับ ใช่
แต่ว่าก็ผ่านมาได้โดยไม่มีเจ็บไข้ได้ป่วยเนาะ
ไม่มีครับผม
ไม่มีครับ เพราะว่ามีคนรักษา
นี่
อยู่กับคุณหมอทั้งทีเนาะ
ครับผม
พี่ท็อปพี่ท็อปบ้างครับรู้สึกไงกับ
ครับ แน่นอนว่าตื่นเต้นอยู่แล้วครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกด้วย
ครับ
แล้วก็คือ ครั้งแรกอะครับ
ก็ใช่เชิญถูก
มันมันมีความตื่นเต้นเพราะว่าผมอะเหมือนได้เปิดโอกาสตัวเองให้มาทำอย่างอื่นนอกจากเรียนหนังสือครับ เพราะว่าตอนแรกผมแทบจะเป็นแบบ
หนอนหนังสือเลย
หนอนหนังสือเลย
อืมอ่าน
แล้วก็
หนังสือ
ในเมื่อได้โอกาสจากพ่อมาผมก็เออ
ทำให้เต็มที่
ต้องรับเอาไว้ครับ ผมก็ เออ แต่ก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วครับ ผมก็จะไม่เสียใจ
อืม
หลังจากดู อี พี หนึ่งนะ
ครับ
ได้บอกกับคุณพ่อยังไงบ้างคะได้รับโอกาสนี้มาละ
ขอบคุณมากครับป๋า
เออ
ก็ผมจะรอ อี พี สองครับ และรอเรื่องต่อไปครับ
อันนี้โอ้โห
เขาขายของแล้วไง
ก็แน่นอนครับ อย่างที่ทุกคนบอกก็คือตื่นเต้นคือทุกคนในนี้คือตื่นเต้นหมดเลย
อืม
ใช่ใช่
ซึ่ง จริง ๆ มันเป็นการร่วมงานครั้งแรกของทุกคนครับ แล้วก็อุปสรรคการทำงานนี่ถือว่าหนักมากเพราะว่าเราทุกคนต้องไปทำงานหรือว่าถ่ายที่ต่างจังหวัดนะฮะก็มีอุปสรรคแค่นี้แหละครับ แล้วก็จะไม่เสียใจเลยกับสิ่งที่ถ่ายไปเพราะคิดว่าทุกคนในเนี้ยทำเต็มที่หมดแล้วครับ
ครับ
ระหว่างที่ถ่ายทำเรามีการให้กำลังใจกันยังไงบ้างครับเพราะว่ามันต้องทำงานเป็นทีมเวิร์ค
เอ่อก็ด้วยที่มันเราเจออุปสรรคมากมายทั้งด้านความรู้สึกทั้งด้านสภาพอากาศทั้งด้านอะไรต่างๆ
ครับ
ปัจจัยภายนอก
มันก็ ปัจจัยภายนอกนะครับ ก็มันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีกันแค่หกคนนะเว้ยณณตอนนั้นอ่ะ
อืม
มีแค่แค่หกคนนะถ้าเราไม่ช่วยกันเนี่ย
ครับ
ไม่มีใครไปต่อกับเราได้นะ
ครับ
ถ้าเราไม่เต็มที่เราก็พยายามให้กำลังใจกันซึ่งกันและกันรู้สึกว่ามันทำให้ผมได้เห็นครับว่าทีมเวิร์กจริง ๆ ครับ
อืม
ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆแล้วก็ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ยอมรับว่าน้องๆ
ครับ
และพี่ๆเต็มที่กันมากๆครับ
ครับ
อ่ะอย่างเช่นเราได้ไปดูในแอปพลิเคชันหนึ่งก็บอกว่าเป็น สิบแปด บวกเนาะ
อ่าครับ
แล้วก็ไม่ก็ไม่อาจจะแบบข้ามเรื่องนี้ไปได้ เรื่องของ love scene หรือว่า เอ็น ซีต่างๆ
ครับ
มีอะไรจะขิงกันไหม
โอ้ยไม่ขิงดีกว่า
มันคนละทางดีกว่าครับเราไม่ทับลายกัน
ใช่ครับ
คนละคนละ
เขาเรียกว่า
คนละ mood เลย
ความรักในแต่ละรูปแบบดีกว่าครับซึ่งซึ่งทุกคนก็สามารถที่จะดูได้ว่าคุณชอบรูปแบบความรักแบบไหน
ครับ ใช่
นะครับซึ่งในใน
ครับ
Doctor's Mine หมอน่ารักคนนี้เป็นของผมก็มีครบทุกรูปแบบที่ให้ให้คุณได้เข้ามาสัมผัสกันครับ
อะอย่างรูปแบบของพี่พัพี่พอนเองมันเป็นรูปแบบยังไงล่ะ
ยังไงดีฮะ
แน่นอนว่าจริง ๆ จุดเริ่มต้นของความรักเรามันเกิดจากคำว่า one night stand ครับ คือการเริ่มต้นของคืนเดียวที่มันจบกันไปครับ ความร้อนแรงติดตามดูในซีรีส์ครับ แต่ว่านั่นคือแค่จุดเริ่มต้นของเราสองคนครับ มันทำให้อะไรทำไมเราต้องมาอยู่กันต่อ ในเมื่อจริง ๆ มันควรจะจบแค่คืนนั้นนี่ทำไมเราสองคนต้องมาเจอกันต่อแล้วเจอกันไปเรื่อยๆ แล้วอุปสรรคของเราที่เข้ามาคืออะไรทำไมใครสักคนหนึ่งต้องยอมเปิดใจแล้วอะไรคือปมของเราติดตามได้ครับผม
มันมีเหตุผลของมันเนาะ
ใช่ครับทุกอย่างเลย
น้องๆรีวิวหน่อยค่ะของคู่นี้เขาเป็นยังไงบ้าง
ว้าย
เขาพูดเองเขาอาจจะพูดไม่ได้
โอเคผมโอ้โห
อย่างที่เห็นอยู่แล้วก็คือ
พูดไปจะมัน spoil หรือเปล่า
มันก็จะมี spoil
นิดเดียวพอดีกว่า
บ้าง นิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียว
กัดผ้าแล้วกัดผ้าอีก
นิดเดียวก็คือดีเลยฮะ
เอ้ยขอบคุณครับ
ก็เป็น
อืม
เอ็น ซี ละกันเป็น เอ็น ซี ที่ผมบอกเลยว่าผมเองอ่ะยังรู้สึกว่ามันได้ขนาดนี้เลยเหรอวะแบบแบบว่าอืมอะ
จิกหมอนแทนอะไรเงี้ยก็แบบมัน
ไม่อยากพูดเยอะไม่อยากพูดเยอะ
เผ็ด
เดี๋ยวมัน spoil
ดันแซบอยู่แล้ว
เลยไหมคะ
โอ้โห
โอ้โห
สุดๆ
ผมต้องไปอาบน้ำอะครับ
ต้องอาบน้ำเลยเหรอหลังจากเล่นเสร็จ
โอ้
อ๋อมีอาบ
อ๋อหมายถึงดูเสร็จครับ ว้าย
เชียว
ครับผม
แล้วสำหรับคู่เราล่ะคู่คู่
ครับผม ก็เป็นเอาเรียกว่าขายของกัน
อืม
เป็นเป็น love scene ที่มาจากเดือนมหาลัยดีกว่า
เฮ้ย
เดือนมหาลัยคือต้องบอกว่าเดือนมหาลัยมันดีอยู่แล้วนะแล้วแบบแล้วแบบเราเรา
ของสูงเลยเนาะเราเนาะ
เข้าสู่เข้าสู่ก็คือมันจะเป็นความรักสไตล์แบบนุ่มนวลก็คือพี่พักกับพี่ม่อนจะเป็นทางอ่าดุดันแซบไปแล้วทางนี้ก็จะเป็นแบบนุ่มนวล
ก็อย่าทะนุถนอมน้อง
แต่ก็ไม่นะฮะไม่ไม่ได้ขนาดนั้นไม่ได้ทะนุถนอม
ก็บางบางครั้งก็ปล่อยตาม feel ไม่
อ่า
มีมีหลุดมีแบบไม่มีเล่นกันบาดเจ็บเนาะไม่บาดเจ็บมาก
โอ้
อาจจะบาดปากนิดนึง
ไม่ทราบ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
บาดปากนิดนึงว่ะเออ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 อันนี้ต้องรอดู
ครับผม
ก็ต้องรอดูใช่ครับ
โอ้โห
เอ่อเป็นจุดเริ่มต้นของคำว่ารักครับ
เฮ้ย ใช่แล้ว
เป็นความรักที่แบบแอบแอบชอบอะไรอย่างนี้ puppy love อะไรอย่างเงี้ย
แอบชอบแต่ยังไม่รู้ว่าชอบหรือเปล่า
อ่า
หลังๆเริ่มรู้ยัง
คือรักข้างเดียวดีกว่า
เริ่มรู้แล้วแหละ
เอ้ย
เขาจะ spoil เราไงเขาจะ
อืม งั้นรอติดตามได้เลย
ใช่ครับ
อยากให้ผม spoil บ้างนะ
โอ้โห อย่าเลย
ต้องรอดูเลย
เดี๋ยวก็เห็นแล้ว
หลาย dynamic เนาะ
ครับผม
ครับ
เราติดตามกัน
ครับ
อ่ะส่วนวันนี้ค่ะ เห็นว่าจะมีโชว์มีอะไรต่างๆด้วยเราเตรียมตัวกันยังไงบ้างคะที่จะต้อนรับแฟนๆที่มีทั้งแฟนไทย inter fan ด้วยใช่ไหม
ครับผม
ใช่ครับ ก็เป็นการโชว์เพลงของของ
พวกเรา
ในซีรีส์เรา
ครับผม
ใช่ครับ
ก็พวกเราก็ทำการซ้อมมาค่อนข้าง
ครับมีการฝึกซ้อมระดับหนึ่ง
ตั้งใจ
อืม
ทั้งกลับไปที่บ้านซ้อมแล้วก็ไปซ้อมที่ห้อง
ตั้งใจ
ครับ
เต้นด้วยอะไร
ใช่
ครับ
เงี้ย
ครับ
ผมใช่
หลับก็ฝันครับ
หลับหลับฝัน
ฝันว่าเต้นอยู่
ฝันฝันว่าซ้อมอยู่
เต้นอยู่ใช่ฮะ
โอ้โห
ใช่
ก็คือมุ่งมั่นมากสำหรับวันนี้
ย
ใครตัวตึงสุดคะในนี้
<laughs> โอ้ต้องบอกเลยว่าตึงทุกคน
โหตึงทุกคน
ตึง
ครับ
เออเรื่อง
ทุกคนฮะ
ใช่ฮะ
ของตึงไงตึงไง
ตึง
หมายถึงหมาย
ซ้อม
ขาครับ
ถึงแบบ
ซ้อมมาเนี่ยฮะ
แขนขา
ตึงค่ะ
ก็คือพันกันหมดฮะไม่สนิทกันเลยฮะร่างกาย
ไม่ยืดใช่ฮะ
<laughs> แต่ว่าวันนี้ตั้งใจเนาะตั้งใจทำให้
ตึงหมด
ครับผม
เต็มที่
ใช่ครับใช่
แน่นอนครับ
อืมมีอะไรอยากจะบอกแฟนๆทั้ง inter fan และแฟนไทยที่มาร่วมในงานวันนี้บ้างคะ
ก็ครับ
ครับก็มันเป็น อี พี แรกที่จะทำให้ทุกคนได้รู้สึกว่า first impression เนี่ยมันจะต้องดีมากแน่ๆเลย
ครับ
อืม
ครับ
ผมอยากให้ทุกสิ่งที่ผมทำออกไปหรือว่าทุกคนทำออกไปเนี่ยมันมันได้ทำให้ทุกคนที่เข้ามาดูรู้สึกดีแล้วก็วันไหนที่คุณรู้สึกแย่เรื่องนี้อาจจะทำให้คุณมีความสุขในวันนั้น
ครับ
ครับ
ก็ได้ครับ
อืมครับ
อืม มีอะไรจะบอกแฟนๆไหม
ครับผมก็อยากบอกแฟนๆนะครับว่าสนับสนุนพวกเราด้วยเอ็นดูพวกเราเยอะๆนะครับเพราะพวกเราตั้งใจทำกันมากๆเพื่อผลิตผลงานดีๆมาให้ทุกคนได้รับชมนะครับก็อยากจะเป็นอีกความความสุขเล็กๆแล้วกันของตัวผมว่าแบบการที่ผมได้มองไปแล้วเห็นทุกคนแบบชื่นชอบชื่นชมมันก็เป็นความสุขของผมแล้วครับ
ครับ ครับ
อืมสุดท้ายนี้
ครับ
ใช่ครับ
ค่ะอยากให้แฟนอยากให้ฝากซีรีส์เรื่องนี้ค่ะว่าสามารถรับชมได้ทางทีวีช่องไหนหรือว่าที่ออนไลน์ยังไงบ้างค่ะ
อืม
ครับ
ครับผมก็แน่นอนครับผมนะครับสำหรับ Doctor's Mine หมอน่ารักคนนี้เป็นของผมนะครับ รับชมได้ทุกวันอาทิตย์
ครับ
ห้าทุ่มตรงนะฮะ
ครับ
ทางช่อง เก้า M C O T เอช ดี กด สามสิบ นะครับหรือว่า
ครับ
YouTube กองทัพ Channel ครับผม และสำหรับใครที่อยากดู uncut นะครับ ดูได้ที่ Viu ครับ
ครับ
แล้วก็กองทัพ Family นะครับสำหรับ International Fans ทุกคนครับผม
อืม อืม
ครับ
ครับ
มีอะไรอยากจะบอก international fan ไหมคะสักหน่อยไหม
ก็โอเคเออ
ฝั่งท้ายฝั่งท้ายฝั่งนี้หน่อยไหม
อ่ะ ผมผมพูดสักหน่อยละกัน
โอเค
เออ
ก็ for international fans นะครับผม
ได้ครับ
uh, thank you for your uh, supporting, always supporting us and Doctor's Mine series. uh, we hope this series gonna make you happy and um, we do our best for the best that we can do and hope you love Doctor's Mine and please play train uh, for supporting us. Thank you so much ครับผม
มีไหมคะเสริมไหมคะ
ฝั่งนี้หน่อย
อืมนิดนึง
ฝั่งนี้
ครับมาสามสองหนึ่งคำสมิดา
อืม
เชียร์เชียร์
เอออีมีไหม
ง่ายง่าย
ฮะ
เอาไปเล่นไปหมดแล้ววะ
อาริกาโต
เออ
อาริกาโต
โอเคเรียบร้อยนะครับ
ครับผม
ครับผมครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากคร
ขอบคุณมากครัับ
บ